ก็มาเรื่องยาเรื่องยา วัดดาวเรืองก็นะมีกลุ่มสมุนไพรพื้นบ้านนะ ช่อระกานะ รวบรวม ภูมิปัญญา ด้านการรักษาเยียวยาโดยการใช้ยาสมุนไพรนะมีหมอพื้นบ้านนะเนี่ยคุณหมอนั่งอยู่ข้างหน้านี้คุณหมอสาครนะครับ มาช่วยทำเรื่องสมุนไพรขับเคลื่อนเรื่องสุขภาวะชุมชน ก็ทำเรื่องยาจนปัจจุบันนี้วัดดาวเรืองก็จดทะเบียนนะเป็นวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้วัดดาวเรือง ทำเรื่องยาเป็นหลักนะแล้วกำลังก่อสร้างโฮงยาโฮงยาหมายความว่าเป็นอาคารที่ผลิตยาอบยาบดยาบรรจุยา ภายในวัด ชั้นล่างและชั้นบนก็เป็นห้องนะเขาเรียกว่าห้องกุฏิชีวาบาลห้องพยาบาลของวัดนะห้องหัตถการที่คุณหมอจะดูแลคนไข้ได้เป็นชั้นบนนะเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะของชุมชนนะก็อันเรื่องยานะก็เดี๋ยวอาจารย์พูดเสร็จจะเชิญคุณหมอสาครพูดเรื่องยาแล้วก็นำชมเนาะสักพักว่าเออเราทำยาอะไรบ้างนะแล้วว่าวัดวัดเรามียาบ้างอาทิเช่นนะเราก็จะเอาสิ่งรอบตัวมาทำยา เอาดิน เอาดิน มาทำยาเอาหิน มาบำบัดเอาสมุนไพรมาเข้าตำรับ นะเอาพืชที่มีอยู่ในบ้านเรานะ มารักษาผู้คน นะนะซึ่ง อาทิเช่นอันนี้เป็นดินเนาะ ดิน ที่เราไปเก็บดิน ที่อยู่ในระดับความสูง แปดร้อย เก้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลก็บนยอดเขานะ บนยอดเขา บ้านเราบ้านชัยภูมิเราเป็น เป็นป่าเป็นเขานะ รู้ไหมว่าชัยภูมิมีอุทยานแห่งชาติถึงห้าแห่ง จังหวัดเดียวนะ มีพื้นที่ป่าเป็นอุทยานแห่งชาติถึงห้าแห่งนะใช่ไหมอุทยานแห่งชาติอะไรวะ ตาดโตน ภูแลนคา อุทยานแห่งชาติ ไทรทอง อุทยานแห่งชาติ เอาซอยกันเฮ็ดทำมาหากินแล้ว ฮะ อุทยานแห่งชาติอะไร อะไรกันลูก เอา ฮะเทพสถิตมีอะไร ดอกกระเจียว ป่าหินงามเออป่าหินงามอะไรอีก เขตรักษาสัตว์ป่าภูเขียว กี่แห่งแล้วห้าแห่งแล้วอันนี้เท่าที่นึกได้เนาะคิดดูดิ จังหวัดบ้าอะไรมีอุทยานแห่งชาติตั้งห้าแห่ง เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยชัยภูมิเนี่ยภูเขาเป็นหลักเลย พื้นที่ราบเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้แหละนะเป็นเป็นพื้นที่เล็กๆหมู่บ้านอยู่เมืองอยู่เล็กๆแต่ที่เหลือเป็น เป็นป่าเป็นเขาหมด คุณหมอก็พาไปเก็บดินบนภูเขา ดินนี้เอามาทำยา เอามารักษาโรคนะครับประเดี๋ยวจะให้คุณหมออธิบายแล้วคุณหมอก็เอาสมุนไพร นะมาผสมกับดินอันนี้เป็นเป็นผงพอกหน้า ขาว ผงพอกหน้าขาว นะซึ่งนะ เป็น natural whitening นะ อันนี้พูดเรื่องที่ เออหน้าเธอขาวจังเลยเธอใช้ของอาจารย์ด้วยเนี่ย ฮะ ได้ใช้ผงพอกหน้าอาจารย์ป่ะ ผงพอกใครใครเป็นสิวนะมานี่มานี่มานี่ เออเองนั่นแหละ <laughs> ไหนอาจารย์เบื้องหน้าเนี่ย เนี่ย หน้าที่เป็นรอยอย่างนี้นะ ถ้าใช้ผงพอกหน้านะรอยเหล่านี้จะจางหายไป หมายถึงว่าใครตากแดดเป็นเม็ดสิวแล้วแกะหัวสิวแล้วหน้าดำอะไรอย่างนี้นะหรือว่าหน้าตาเนี่ยบิด หมายถึงกล้ามเนื้อใบหน้าบิดเบี้ยว หมายถึงว่ากล้ามเนื้อต่างๆบิดเบี้ยวนะ
ไม่เร็ว
เอา ถ้าใช้ผงพอกหน้าอาจารย์นะ หน้าชิเนียนขาวเลยนะเอานะขายของขายของ <laughs> พวกนี้โอ้โหกูขายของอยู่ นี่เป็นผงพอกหน้ามหาดลูกรู้จักมหาดไหม
ไม่ครับ
มหาดไม่รู้จักอีกนะต้นมหาดนะ มหาดลองลองเสิร์ชดูดิมหาดเอาไปซะไปซะ เอาบ่เอาสิ
ให้แล้ว
เอาบ่
ให้
อยากได้บ่
เอาอะไรครับ
แต่ว่ามีมีข้อแม้ว่าต้องไปใส่เด้ ไปหอดน้ำมือแรง เอาอันนี้เด้อ ใส่มือหรือใส่ถ้วยน้อยๆแล้วก็เอาน้ำน้ำสกัดย่านางสกัดเย็นน้ำสกัดย่านางใส่เข้าไป แต่ มาร์กมาร์กหน้าให้เฮ็ดให้บ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองอะไรครับ
เอาวิดีโออัดอยู่เนาะ <laughs> พอ นี่สิบห้านาทีหน้าขาวเลยนะนี่ถ้าทำนะนะพอพ่อพ่อเสร็จนะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น natural whitening เนาะเนาะ อาจารย์จะให้ไปชุดหนึ่งแล้วไปใช้นะ แต่มีข้อแม้ว่าใช้ดีเองต้องกลับมาซื้อนะ ฮะ
ครับครับผม
อาจารย์ขายชุดละร้อย เอ้า search เลยทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือ search คำว่ามหาด มหาดนะสรรพคุณเป็นไงลูกอ่ะ เฮ้ยพยานมันจะกลับมาซื้อเรา พยานหนุนกล้อง <laughs> มหาดมีสรรพคุณเป็นยังไงลูก แก้ผื่นคันอะไรอีก แก้อักเสบ คลายกล้ามเนื้อแล้วเป็นอะไรอีก เป็นไวทานิ่งธรรมชาตินะ สรรพคุณมหาดเยอะมากนะครับสรรพคุณมหาดเยอะมากแล้วก็ลองไปอ่านดูปรากฏว่าเราก็เอาต้นมหาดที่อยู่หัวไร่ปลายนาเราเนี่ยมามาทำยาแต่คุณหมอนะนอกจากจะทำผงพอกหน้าเลยนะคุณหมอใช้ดินกับมหาดเนี่ย วินิจฉัยโรคครับ วินิจฉัยโรคหมายความว่าเราพอกหน้าเสร็จใช่ป่ะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที แล้วเอาหน้ามาให้คุณหมอดู คุณหมอบ่งชี้ได้ว่าเองกำลังมีปัญหา ตรงไหน อย่างเช่นหมอเนี่ยชอบจับพระอาจารย์พอกหน้า หมอจะตรวจตับ อาจารย์ก็ต้องให้เขาพอกทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที หมอก็จะมาวินิจฉัยโรค อ๋ออาจารย์หัวใจไม่แข็งแรง <laughs> อาจารย์ตับ เริ่มไม่ดีแล้วนะ ใบหน้าเราจะสามารถวินิจฉัยโรคได้นะวินิจฉัยโรคได้นะอันนี้ก็เป็นอีกศาสตร์ชนิดหนึ่งเนาะนะถ้า ถ้าเราอยากแบบว่าวินิจฉัยโรคที่ที่มันชัดกว่าใบหน้าก็คือว่าต้องยอมให้หมอพอกทั้งตัว พอกทั้งตัว อ่าพอกทั้งตัวก็จะวินิจฉัยโรคชัดเจนขึ้นนะชัดเจนขึ้นนะอันนี้ก็เอานำดินนำสมุนไพรพื้นบ้านมา เขาเรียกว่ามาบำบัดรักษาผู้คนในชุมชนนะครับนะนอกจากคุณหมอทำเรื่องดินละยังทำเรื่องหินด้วย หินนะ นี่อาจารย์เพิ่งกลับจากประเทศอินเดียนะนะ อาจารย์ได้หินมาเส้นหนึ่งคุณหมอ ยังไม่ได้อวดคุณหมอ เป็นหินลาวา หินลาวาคืออะไรครับ หินภูเขาไฟเนาะ หินภูเขาไฟเนี่ย ก็จะ ลดประจุบวกประจุลบ อ่าเป็นหินที่เขาเรียกว่า ขับสารพิษนะ รู้จักประจุบวกประจุลบไหม ในตัวเรามีประจุบวกประจุลบประจุไฟฟ้า อะไฟฟ้าสถิตอ่าใช่ซึ่งถ้าเราใช้อะไรที่เป็นเคมีคอลมากเกินไปอ่ะอ่าอย่างเช่นนอนพลาสติก <laughs> เอ่อ เอ่อเล่นโทรศัพท์มันมีกระแสไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลาประจุบวกประจุลบในร่างกาย จะเสียสมดุล เสียสมดุลเป็นไง ป่วยแล้ว นะเคยพูดงามกับบ่งามแล้วปะเนี่ยเป็นไง เคยหนาสีชมพูหนาบ่ชมพูแล้ว หน้าก็จะค้ำนะหรือแขนป่วยขาป่วย พลังที่เคยมีเป็นไงอ่อนเปี้ยนะหรือว่าหัวว่าเคยปวดเอากระปวดนั่นสินะนะหมายถึงว่าประจุบวกประจุลบเนี่ยสูญเสียความสมดุลนะ ก็ใช้หินบำบัด อันนี้ยกตัวอย่างแต่บ้านเรา ไม่มีเนาะ คุณหมอก็ใช้หินบ้านเรา คุณหมอนะ ใช้แม่เหล็ก ไปลากมาเลย มีมีแม่เหล็กแล้วก็ ลากแล้วอันไหนที่ติดแม่เหล็กมา การเลือกหินมาบำบัดรักษา หินแห่หูจักหินแห่บ่ หินแห่หูจักบ่ หูจักถนนหินแห่บ่ เออแดงแดงนั่นบ่เออไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวคุณหมอเตรียมฐานไว้ข้างหลังหินแห่ หินแห่บำบัด เนอะหินแห่บำบัดนะก็ใช้หินนะเห็นไหมอาจารย์ใช้ดินใช้หินใช้สมุนไพรรอบบ้านมาทำเป็นตลับยานะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ราชภัฏมาช่วยออกแบบแพคเกจจิ้งนะกลุ่มศิลปกรรมนะมาช่วยอาจารย์ออกแบบแพคเกจจิ้งเยอะแยะเลยอยู่ด้านล่างนะครับนะก็ใช้ธรรมชาตินะบำบัด